สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หลังจากพักเที่ยงขึ้นจากดำนา เฮาก็สิมาเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง อาหารตอนเที่ยงมื้อนี้สาวเจ้วอะสิเฮ็ดต้มปลาพี่น้อง แจ่ว แล้วก็กินกับหน่อไม้ต้มเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็ไปหาต้มปลาไว้ก่อนเนาะ หัวสิงไคเฮาก็ยับมาปลูกอยู่บ่อนเฮ็ดกินเลยพี่น้อง จะได้บ่ต้องไปไกล อยู่สวนเฮาก็มีแต่พี่น้อง แต่ว่ามันก็อยู่ไกลเนาะ ก็เลยให้ยับมาปลูกไว้อยู่นี่แน่ สักกอ เอาตอนแรกว่าปลูกกันนิดเดียวเองแหละพี่น้อง แต่มันแพร่ ปลูกง่ายแล้วก็แพร่ง่ายพี่น้อง หัวสิงไค ไปพี่น้อง ได้เรียบร้อยแล้วปะ สาวเจ้วปรุงแล้วพี่น้อง ใส่ปลาลงไปเลยพี่น้อง สามโต สิแจ่วกับแจ่ว เดี๋ยวสาวเจ้วสิไปเก็บหมากเผ็ดแล้วก็ส้มเนาะพี่น้อง หาบ่อนใส่ก่อนพี่น้อง กะต่าเฮาบ่มี ไป เข้าสวนเลย มืดมันงก โอ้ย ย่าน เอาเปล่าเอามาอีเมียไปกระเตือนนะ มะเขือกินกับไปนี่ กินกับแจ่วนี่ เก็บมาพริกก่อนพี่น้อง สาวเจ้วบ่ได้เข้าสวน เอาข้างนอกนี่แหละ เริ่มเนี่ย เริ่มเป็นลายแล้ว ดกคักข้างในพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยมันพี่น้อง บักใหญ่ เนี่ย เบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้เลย มะเขือจนสุกเลย กินกับแจ่วพี่น้อง มะเขือคืน เบิ่ง มีหมากเดียวนี่ละสุก ไม่รู้มัน ของบัว ใบบัวพี่น้อง งามเลยพี่น้อง ใส่แกงให้แซ่บค่ะ แซ่บจะได้พี่น้อง ก็หัวกัดกินอันนี้ดู มาเอาบ่อยจนว่ามันฮอดแทบบ่อยากปรุงบ่ทันล่ะ ส้มยังนานนี่เขาเอิ้นว่าลืมนะพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่ส้มใบมะขามบ่มี หมากอีปูยายพี่น้อง ถ้าบ้านพี่น้องเอิ้นว่าหมากหยัง ปลาจนสิสุกเลย กินกับหน่อไม้ต้มพี่น้อง หาได้บ่หลาย เพราะว่าคนอื่นก็หาพร้อมเนาะ เฮาเลยได้บ่หลายปานใด หาเลือกเอาอันใดเนาะ นางดินมัน เฮาก็สิเอาอันนั้นพี่น้อง มันจะออกหวานๆ แน่ นี่หน่อไม้บงพี่น้อง หน่อไม้มีขี้ๆ ยาวๆ แบบนี้คือหน่อไม้ไร่ หาก็ขึ้นแต่ดำนา มือก็สีดำจังซี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องจะตกใจเลย โอ้ย มือผู้ชายยังคือว่ากินอันดำคักแท้วะ มาแต่ดำนาพี่น้อง มันก็ดำแบบนี้แหละ มันต้องใส่บักนาวพี่ ใส่บักนาวแบบคัดๆ เนาะพี่น้อง บีบใส่แล้วเฮาก็ค่อยคัดเอา มันถึงสิออก เพราะว่ามันเป็นขี้ดินดาก ขี้ตมที่มันติดคักอย่างนี้ หน่อใหญ่คักเลยพี่น้อง ก็คือจืดแล้วบ่เนาะ ถ้าหน่อใหญ่ๆ นี่ เฮาต้องต้มระดับสองน้ำขึ้นไปพี่น้อง สามน้ำอะ สามน้ำพอดี แต่สองน้ำยังออกแบบยังมีรสชาติขมๆ อยู่เลย แม่สาวเจ้วยังดำนาอยู่เนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดกินถ่าเพิ่นก่อน หาแต่นางดินมาต้มนี่มันสิแซ่บคัก หน่อไม้ลายก็เริ่มออกหลายละ พอได้กินพี่น้อง หาก็ได้ ต้มเรียบร้อย เฮาสิมาแจ่วพี่น้อง ใส่บักพริกลงไปก่อน ต้องเผ็ดๆ เท่านั้นพี่น้อง ถึงสิแซ่บ แก้คาวได้แน่ ถ้าแจ่วบ่ ฮ้อนเลย เสียงงัวไผฮ้อง เสียงงัวข้อยบ่เจ้าว่า ปลาทูสามโตพี่น้อง ตำก่อน ตำแหลกหลายมันสิบ่แซ่บ มันสิบ่เน้นน้ำหลาย ชิมก่อน เผ็ดพอดี โอ้ รู้สึกว่าความเค็มก็พอดีนะ แป้งนัวลงไปนิด พี่น้อง หอมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ สาม ผักพริกแดงก็สิแซ่บ แล้วอยากกินข้าวนำสาวเจ้ว หิวข้าวแล้ว นั่นคืออัน กินกับหยัง เขาพลอย พลอยครับ มะเขือหยังคะ ทำหนึ่งกับแกอะ มากินในมัน มันกัดปากในมัน บางนี่แบบ มันก็คืนแบบ อันนี้แบบ ประกอบ เปลือกประกอบ นอนเฝ้าลูกอะ โอ้ย มันมาแมบน้อง ปีงลายเนาะ พวกเราก็บ่มีดอก ได้คนงานมาลกกาพี่น้อง แล้วก็มาดำนานำคนหนึ่ง